สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยแปดเลขรวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณเด่นบนระยะยาว สิบเก้า งวดนะคะ โดยสูตรนี้ค่ะ การคำนวณงวดที่แล้วเด่นบนระยะยาว สิบแปด งวด เลขเด่นเราคำนวณได้เลข ห้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาผลการออกรางวัล สาม ตัวบนออก เก้า เก้า สี่ นะคะ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่เลขเด่นของเราก็เข้าที่เลขเก้านะคะ ถูกต้องค่ะ ร้อยและสิบบนนะคะ เพราะว่าเลขเก้าเข้าเบิ้ลนะคะ ก็จะนำสูตรนี้ค่ะ มาคำนวณกันต่อเป็นงวดที่ สิบเก้า เลยนะคะ โดยวิธีการคำนวณจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหน่วยล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกสี่ค่ะ สูตรนี้นะคะจะเน้นที่หลักสิบและหลักหน่วยบนนะคะ มาเริ่มคำนวณเลยนะ ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหน่วยล่างนะคะ ใช้เก้าบวกเก้าบวกแปด เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก นำเฉพาะเลขหกตัวท้ายไปบวก หกบวกศูนย์ได้หกค่ะ หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ได้เลขเด่น หก แปด ศูนย์ สี่ ผลการออกรางวัล สามตัวบนออก ศูนย์ แปด สาม งวดนี้นะคะ เข้าเลขเด่น ศูนย์และแปดค่ะ หลักสิบและหลักร้อยต่อไปนะคะ ใช้ สี่บวกสี่บวกเจ็ด สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าค่ะ นำเลขห้ามาบวก ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม ใส่สามเลขเด่น ห้า เจ็ด เก้า สาม ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออก แปด เก้า สาม เลขเด่นคำนวณได้เลขเก้าและเลขสาม หลักสิบและหลักหน่วยบนค่ะ ต่อไปนะ สามบวกเจ็ดบวกเก้า สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า นำเลขเก้ามาบวก เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เลขเด่น เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ผลการออกรางวัล สามตัวบนออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง งวดนี้เข้าหลักหน่วยที่เลขหนึ่ง ต่อไป แปดบวกหกบวกแปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนำเลขสองมาบวกค่ะ สองตัวท้ายนะ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ เลขเด่น สอง สี่ หก ศูนย์ ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออก สี่ศูนย์สี่ งวดนี้เข้าครบค่ะ สี่ศูนย์สี่ เพราะเลขสี่เป็นเลขหามนะ ร้อยและหน่วยและเลขศูนย์เข้าหลักสิบค่ะ ต่อไปนะ ศูนย์บวกหกบวกศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกศูนย์ได้หก นำหกมาบวก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ เลขเด่นหก แปด ศูนย์ สี่ ผลการออกรางวัล สามตัวบนออก หก หก หนึ่ง ค่ะ งวดนี้เข้าร้อยและสิบ ที่เลขหก เพราะเป็นเบิ้ลคู่หน้า ต่อไปค่ะ เจ็ดบวกสองบวกหก เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า นำเลขห้ามาบวก ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามใส่สาม เลขเด่นห้าเจ็ดเก้าสามค่ะ ผลการออกรางวัล สามตัวบนออก เก้าเก้าสี่ งวดนี้ก็เข้าที่ร้อยและสิบ เพราะเลขเก้าเข้าเบิ้ลคู่หน้าเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม นะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ นำสี่มาบวกกับเลขคงที่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสี่ ได้สิบสอง ใส่สองค่ะ เลขเด่น สี่ หก แปด สอง เลขเด่นหนึ่งในสี่ตัวนี้เลขไหนจะมาให้เห็นบ้างก็ต้องมารอนะคะ เป็นสูตรเด่นบนนะคะ สิบเก้างวดจะเดินต่อเป็นงวดที่ยี่สิบหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นผลกันค่ะ สูตรนี้นะคะ ถ้านำมาชนกับสูตรวิ่งบนนะคะ วิ่งบนล่างอลังการที่แอดมินลงไปให้นะคะ บนล่างจะมีเลข วิ่งอยู่ที่วิ่งแปดและศูนย์นะ ถ้ามาชนกับเลขนี้นะคะ โอกาสที่แปดจะมาก็มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ เพื่อนก็ลองลุ้นดูนะคะว่าเลขแปดนี้จะมาหรือไม่สำหรับงวดนี้นะคะ แอดมินก็ฝากสูตรนี้ไว้ให้เพื่อนพิจารณานะคะ ก็ฝากที่เลขแปดไว้ให้พิจารณานะคะ เพราะว่าเลขแปดเนี่ยมันก็จะมาบ่อยๆนะคะ ในปีนี้นะ มันยังจะติดอยู่อีกหรือไม่ในงวดสิ้นปีก็ลองมารอลุ้นผลกันค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ยอดไลค์ยอดแชร์ของเพื่อนมีผลให้ช่องนี้อยู่ได้นะคะ ใครชอบเลขไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ